ค่ะ พบกับสองสาวนะคะพบกับพี่สาวคนสวยนะคะ พี่ครีม ครีมจ๋า อันไหนพี่ครีมนี่พี่อ้อเดี๋ยวนี่พี่ครีมเหรอทำไมคนนี้มาเรียกพี่ครีมทำไมคนนี้มาน่ะ ทำไมพี่ดาวเรืองมาหาคะเออครีมจ๋า เรียกพี่คิมนะคะแต่ว่าพี่ดาวมาหาเองนะคะดูโอ้โห ป่วนตั้งแต่เช้านะคะคนนี้ไม่รู้ใครจะเลี้ยงใครนะคะบอกให้เลี้ยงน้องไม่ใช่น้องจะเลี้ยงพี่เหรอคะทีนี้ โอ้คิมจ๋า อาเสียงหน่อยค่ะขอบคุณค่ะแพทหน่อยขอบคุณค่ะแพทเอออ่ะขอบคุณค่ะหมูมานี่แล้วหมูหมู อ่ะขอบคุณค่ะแพทนะคะเสิร์ฟมันแก้วเสิร์ฟแตงนะคะขอบคุณค่ะ โอ้โหรู้ความแต่หมูเองนี่ อ่ะพี่ๆกินก่อนนะจะได้มีแรงเลี้ยงน้องนะคะ อ่ะพี่ๆกินดีๆนะคะจะได้มีแรงเลี้ยงหนูจอมขวัญโอ้โหดูพี่ดาว พี่ดาวพี่ครีมนะ คุณพ่อก็สายชิวอยู่สังโอ้โหโอ้โหโอ้โหกินไปเต้นไปเคยมีที่ไหน นะ กินไปตามลากินไปรำไปนะคะ เต้นกินรำกินเหรอลูกฮะ อ่ะหมูดาวหนูเต้นกินรำกินเหรอคะโอ้นะคีเอาพี่คิม <laughs> อ่ะพี่คิมคนสวยอ่ะ อือหืออือหือ นี่นี่ นี่ โอ้เต้นกินรำกินเต้นกินรำกินสองสาวโอ้โอ้โอ้ดูน้องดาวน้องดาวเต้นกินรำกินน้องดาวโอ้ยเธอนี่สุดยอดเลยนะคะพี่คิมยังนิ่งนะคะเดี๋ยวอ่า พ่อควานก็ ให้คุณแม่ลิลินทานอีกนะคะทานเรื่อยๆนะคะขอบคุณผลไม้บำรุงจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ จากคุณแม่เทนเทนนะคุณป้ายาวนะคะคุณแม่ยาวคนสวย มาแล้วนะคะเราอ่า ปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยคุณแม่ลิลินอยู่ในข้อกกับน้องนะคะแม่แม่ อ่ะเด็กจิ๋วจอมขวัญ ฮะ จอมขวัญหนูหนูต้องเป็นน้องที่ดีของพี่ๆนะพี่คิมพี่คิมกับพี่ดาวฝากแม่ฝากมาบอกฝากบอกแม่ว่า หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะเดี๋ยวพี่จะช่วยเลี้ยงหนูเองอ่ะหนูต้องเชื่อฟังคุณแม่ลิลินนะ เดี๋ยวพี่ๆจะเลี้ยงหนูเองนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปรับชมสองสาวกันต่อนะคะ อ่านี่ค่ะสองสาวทางนี้ก็รู้นะคะ บอกว่ารีบกินรีบโตนะคะจะได้เลี้ยงน้อง รีบกินรีบโตจะได้เลี้ยงน้องนะคะ อ่ะอ่ะ
เกียร์ละตามเรื่องเกียร์
ชุลมุนวุ่นวาย
อาหารพร้อมเสิร์ฟ
อาหารพร้อมเสิร์ฟ แก้มตุยนุย
โชคดีนะมีแม่แม่ท่านเมตตาซื้อผลไม้มา
อ่านะคะ
เราก็ยังวุ่นๆอยู่
ใช่ค่ะ
ยังไม่หาผลไม้ให้น้องได้กินเลย
ช่วงนี้ยังยังละวุ่นละเวียนะคะ <laughs> แต่เริ่มจะลงตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เข้าสู่ภาวะปกตินะคะก็ฝาก คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะไอ้เยอะ บอกว่าหนูอยากโตเร็วๆจังเลยหนูจะได้เลี้ยงน้องจิ๋วนะน้องจอมขวัญ พี่ดาวจอมซ่า พี่ครีม
หนูเตียวแล้วนี่เท่าน้องครีมแล้วนี่
จอมสน เออ เนอะ
แวบแวบแวบ
แป๊บเดียวนะคะจะโตเท่าพี่ครีมแล้วนะคะ วิ แป๊บเดียวเองอะดูดูดูนะคะดูยืนขนาบข้างกันค่ะแม่แม่ สงสัยอยากโตเร็วๆนะคะ จะได้เลี้ยงน้องกินเอากินเอาไม่พูดไม่จานะคะดู น้องดาว หุ่นนี้คือจะเท่าพี่ครีมแล้วนะคะมุดใต้ท้องพี่ครีมไม่ได้แล้วนะลูก
กินนมพี่ครีมบอก
อ่ะอ่ะกินนมพี่ครีมเหรอ
เออกินกินนมอีก
<laughs> ไม่เอานะไม่พูดนะหนูโตแล้วนะคะคุณแม่หนูโตแล้วค่ะ อ่ะ อ่ะหนูโตแล้วนะคะเออ นั่นน่ะไม่ไปไหนนะคะคนนี้ คนนี้อยู่แต่กับพี่ครีมนะ ไปหาน้องจอมขวัญไหมลูก ฮะ ดูตัวเล็กทางโน้น แอบดูน้องสาว อ่ะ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 เดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อน เอาจับภาพไม่ทันอ่ะอ่ะ เร็วเร็วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยนะคะไหน เห็นชามไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเด็กดื้อไปแล้ว ฮะใครใครดื้อคะ ยอมรับเสียโดยดียอมรับเสียโดยดีนะคะอ่ะเต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อนงึมเงอะนึมนึมนะนึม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  เอาวิตามินซีนั่นแหละเออ อ่ะไปไปกับแพทแพทแพทไปแล้ววิตามินซีหน่อย
กินกินด้วยบอกหนู
กินด้วยค่ะ
โอ้ไกลอยู่นะ
สี่เม็ดห้าเม็ดห้าเม็ดเลยหนูกินด้วย อ่ะดาอาปากชะลอแล้วนะคะให้ใครก่อนดีอีกคนอ้าปากรออีกคนขอนะคะอ่ะ ให้คนอ้าปากรอแล้วกันงำนะคะ
มันซีก่อนลูก กินก็กินเหมือนกันนะ สองแล้ว
ดาวดาวซา
สาม
อ่ะฮะ
ห้าใช่ไหมห้าใช่ไหม
เออ ห้าห้าเมตรห้าเมตร
สี่
ห้าเมตรก็พอแล้ว
ห้า
เอาดู อืม
โอ้ยมันตกลูก กินข้าววันละสูน
คนนี้น่ะพอแล้ว ให้พี่คิมโชว์ตาหวานก่อน
ปิ๊งปิ๊งหน่อยเร็ว
ปิ้งก่อนปิ้งก่อนปิ
ปิ๊งปิ๊งก่อน
้งปิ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 ้งอ้าว
ใส่หัวเลยปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊งก่อน
หนูอยากแสดงอย่างเดียวหมู
เออ
คนนี้อยากแสดงอยากโชว์นะคะเอาโชว์โชว์สิโชว์ที่จะได้กินกล้วยแล้ว
วันนี้จอมขุด
อ่าช่วยช่างขุดเจาะโอ้โห แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านต้องช่วยต้องช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะโอ้ยคนนึง
อ่ะอ่ะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนพี่มังกินข้าวไม่ได้ลูก
อ่ะ อ่ะช่างขุดเจาะมานี่แล้ว มาแล้วหมู
ย้ายครัวใหม่ละหาคะแนนกัน หาคะแนนทำครัวใหม่ละวันนี้ยังไม่มีครัวนะคะดูดินพี่มังกรพี่มังกรกินข้าวกับดินนะคะแม่แม่ดู เอ้ยปิดข้าวไว้หน่อยละเอาผ้าเอาผ้าปิดไว้หน่อยั
พี่มังกรบอกว่ายอมคร บ
อ่ะยอมยอมยอมนะคะยอมอ่ะยอมก็ยอมนะคะยอมก็ยอมนะคะ
สวัสดีค่ะหมูนะสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะเดี๋ยวดูทำตา
เอ้ยไอ้เยอะเยอะไหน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 ยังไงอ้อนยังไงอ้อนอ้อนอ้อน
เชื่อแล้วเชื่อแล้วอ่อนหน่อยแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อเชื่อเชื่อเอออ่อนแล้วเอออ่อนยังไงละหมู
อ้อนโอ้ยอ้อนอ้อนโอ้อ้อนอย่างนี้เหรอ
อ่อนอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เธอน่ะ โอ้ยไหม
ฮะเชื่อ
อ่ะอ้อนเอาพี่คิม โอเคค่ะรับชมความอ้อนของเด็กๆกันเพียงเท่านี้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ
จุบก่อนจุบก่อนจุบก่อนจุบด้วยแล้วจุบด้วยนอนด้วยจุบด้วย
เออจ
จุบุ
บ
เออ
เออ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
เออดูแก้มดิ
ขอบโอ้โห
เอ้ย
ปัดแป้งอีก ไอ้ มันไส้ อามันไส้ เออคือมันไส้
โชว์อีก
อามันไส้ดูดูมือดูมือดูมืออามันไส้ อามือน้อยๆหมันไส้ พอแล้วลูกพอแล้วนะ
พอแล้วจะไม่มีที่เดินแล้วลูกเอ้ย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางนี้ก็ช่วยนะคะทางนี้ก็ช่วยนะคะสวัสดีค่ะ
จะไม่มีที่เดินแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะเออ